แล้วก็บอกว่ามันอยากเป็นเพื่อนกับแชมป์ในใจแชมป์ก็มอง นางแล้วก็ยิ้มให้ แต่ว่าไม่อยากพูดว่ากูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับมึง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาต่อกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคลิปที่แล้วที่แชมได้พูดถึงเรื่องของเมียเพื่อนแชมนะคะ เมียฝรั่งนะคะ กับฝรั่งนะเมียโอ่งอังกฤษค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่เราเล่ากันไปถึงเรื่องว่านาง มีอคติกับผู้หญิงไทยแล้วนางบ่นให้แชมฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่พ่อของนางเนี่ยเดทกับผู้หญิงไทยนะคะ เลิกกับแม่นางแล้วทีนี้ตอนนี้ก็แชทกับผู้หญิงไทยออนไลน์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นางไม่ happy นะคะท่านผู้ชม แล้วคุณรู้ไหมว่าล่าสุดค่ะล่าสุดนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะแชมได้ชวนเพื่อนแชมมากินเหล้าที่บ้านดูเหล้านี่ เพียบเลยนะคะ บ้านนี้ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับเพื่อนแชมนะ แล้วทีนี้เนี่ยนางก็เอาเมียนางมาด้วยนะคะ เพราะว่าเรากับเพื่อนเราเนี่ย ทำไรโอกี้ นั่นแหละคือแชมกับเพื่อนแชมเพื่อนๆนะคะ ในการที่เราดื่มเรากินกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะคะ แล้ว Friday night อย่างเนี้ยเพื่อนๆค่ะนะคะ การดื่มกินเนี่ยถือว่าเป็นธรรมดาของคนที่อังกฤษนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนางก็เอาเมียนางมาด้วยนะ ก็เยโอ่งนางนี้เนี่ยที่อคติกับผู้หญิงไทย แล้วคุณรู้ไหมวันนั้นที่นางมา โอ้แม่เจ้าอีดอก แม่ง นางยังเหมือนเดิมนะคะ สันดานเดิม สันดานดิบมันไม่ใช่ยังไงเพื่อนๆ นอกเหนือจากว่านางยังดูถูกคนไทยให้แชมฟัง แล้วแม่งกูรู้ว่ามึงอาจจะเมาก็ได้นะคะ นางเมาเพื่อนๆขานะ คงสับโคเคนมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ หรือว่า ไม่อยากจะเจาะจงเรื่องส่วนตัวตรงนั้น แต่เอาเป็นว่านะคะ วันนั้นเนี่ยนะก็คือนางเมาแหละ พอนางเมาอย่างเงี้ย นางก็ตะโกนโวกเวกโวยวายเพื่อนๆแล้วคืนวันศุกร์นะคะ แล้วที่แชมอยู่เนี่ยข้างบนเนี่ยเขาก็มีคนเขาจะเป็นแฟลตข้างบนต่างหากนะคะ ทางขึ้นเขาจะต่างหากขึ้นข้างบนเราก็เกรงใจเราก็ คือเราก็สะกิดตาผัวเราเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ก็บอกเฮ้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไง เพราะปกติเราก็มีมารยาทไงเพื่อนๆนะคะ เราคนไทยเนี่ยเราก็บางทีเรารู้สึกว่าเราอึดอัด เราไม่ชอบเมียเพื่อนคนนี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไง ก็เลยสะกิดกับเชฟทอมเสร็จแล้วเชฟทอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโชคดีคือเพื่อนฉันเนี่ยก็รู้ว่า แฟนนางเมียนางเนี่ยเป็นคนที่โวกเวกโวยวายเวลาเมาแม่อีดอกนี่คุยเป็นสามบ้านแปดบ้านตะโกนหยีแตดด่าอะไร แล้วทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆ นางคุยถึงเรื่องส่วนตัวของนางว่าเนี่ยนางไม่คิดว่านางจะมีแฟนมาก่อน แล้วดูพฤติกรรมแบบนั้นคือกูไม่ตกใจเลยว่าทำไมมึงไม่ถึงไม่มีผัวมาก่อน แต่ว่านางบอกว่านางก็เยคนนู้นคนนี้แล้วไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆ แล้วเวลามันเมามากอ่ะ มันพูดได้แม้กระทั่งมันบอกว่า มันน่ะอีตอนที่มันคบกับเพื่อนแชมตอนแรกอะเพื่อนๆอีตอนที่เขาเยกันนะมันความรักของมันอะเริ่มมาจากการเยนั่นแหละ มันก็เอาคลิปที่มันเยกับผู้ชายนะคะ นั่นแหละสองคนแล้วให้เพื่อนแชมดูไอ้เพื่อนแชมเนี่ยมันก็เป็นสายแบบว่าคือฝรั่งอะเพื่อนๆคือเยแบบว่าแต่ก่อนมันก็ไม่ได้มีแฟนอะนะมันก็หนุ่มโสดอะนะแต่มันก็คือว่าอีนี่ก็คือคงเยง่ายอะไรแบบเนี้ยเพื่อนก็อาจจะแบบว่าเนาะ ลงเอยด้วยความสนุกอะไรแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นแบบว่าพอคบกันไปก็คือแบบว่าเหมือน ปี้กันมันฉันและเธออะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับเพื่อนอย่างเราเนี่ยเราไม่โอเคกับนางนี่เพราะว่าโอเคมึงจะอะไรของมึงก็เรื่องของมึงไปแต่ที่มึง criticize ให้กูฟังเกี่ยวกับเรื่องของคนไทยโดยการที่มึงเหมารวมทั้งหมดเนี่ยคือกูไม่ผ่านตั้งแต่แรกแล้วแล้วคืนวันนั้นคุณขานะคะดัดจริตผีเข้าอะไรก็ไม่รู้นะคะแม่งเมาแล้วแชมก็ไปอยู่ใต้เตียงของแชมนะคะนางก็มาด้วยแล้วทีนี้นางก็คุยโอ๊ยอย่างนู้นอย่างนี้คิดที่เธอแชมเปญเธอนั่นนี่นั่นของมันแล้วก็บอกว่ามันอยากเป็นเพื่อนกับแชมในใจแชมก็มอง นางแล้วก็ยิ้มให้แต่ว่าไม่อยากพูดว่ากูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับมึงนะคะจริงๆคืออย่างนั้นจริงๆนะคะแชมไม่ได้บอกว่าแชมอยากเป็นเพื่อนมันบอกว่าเอามันถามแชมว่า I want to be your friend can I be your friend แชมก็บอกว่า อย่างนี้ค่ะ มองแหมอีดอกอะอาทิตย์ที่แล้วมึงนะคะดูถูกนะคะคนไทยนะดูถูกผู้หญิงไทยแล้วมึงอาทิตย์นี้มึงมาอีท่าไหนจะมาเป็นเพื่อนกับกู แชมก็โอ๊ย นะ คือดูแล้วก็รู้ว่ามันเฟกอะแล้วกับกิริยาท่าทางเพื่อนๆขาเวลาเห็นแชมอยู่กับเชฟทอมอย่างเนี้ยแชมไม่ใช่คนโง่นะคะที่จะดูคนไม่ออกว่าคนไหน real คนไหน fake ด้วยสายตาด้วยสีหน้านะคะนางที่เหมือนว่ามองเราแบบว่าเหมือน วันนั้นอะคืนนั้นเพื่อนๆแชมถ่ายหมาแชมใช่ไหมแล้วทีนี้อีดอกนี่มันก็นั่งนั่งนั่งติดใช่ไหมแล้วว่าแชมถ่ายหมาเพราะว่าแชมมีช่องหมาของแชมดีแต่แชมว่าแชมไม่ได้เอามันลงนะลงคลิปนะเพราะว่าไม่อยากวุ่นวายมีปัญหาอะไรแล้วมันก็โวยวายหาว่าเราถ่ายมันอีดอกตัวเท่าควายกูจะถ่ายทำไมถ่ายมึงกูถ่ายหมากูนะคะ คือมันเรื่องเยอะแล้วมันคุยเสียงดังเพื่อนๆจำไว้เลยสาวๆนะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญถ้าคุณอยากได้ผัวดีนะคะผัวฝรั่งหรือผัวไหนๆก็แล้วแต่คุณจะอยู่กับเพื่อนคุณจะโหวกเวกโวยวายหยีแตดเม็ดตูดอะไรยังไงก็เรื่องของคุณแต่เวลาคุณอยู่กับผัวคุณในกลางวงเพื่อนนะคะ คุณจะต้อง respect คืออีดอกนี่ไม่ respect ผัวมันเลยไม่ respect เพื่อนฉันเลยคือเอาจริงๆอ่ะเพื่อนๆถ้าฉันไม่ได้สนิทกับเพื่อนฉันนะ อีเนี่ยคือ คือแบบว่าคือกูก็ตั้งคำถามเฮ้ยแม่งมึงเอาอีดอกนี่เป็นเมียได้ยังมึงเย็ดอีนี่ลงได้ยังไงในใจอยากจะถามเพื่อนเราแบบนั้นนะแต่ว่าเราก็เนาะ เพื่อนๆค่ะแป๊บนึงนะ แล้วคือการที่แบบว่าเป็นผู้หญิงอะโอเคยุคเนี้ยมันยังไงไงก็ได้แต่ว่าการที่อยู่ในวงเพื่อนผัวเนี่ยจะมาตะโกนเสียงดังแล้วทะเลาะกับเพื่อนเราด้วยนะตะโกนแบบว่าตะโกนใส่นู่นนี่นั่นเนี่ยคือแต่เรื่องเนี้ยเพื่อนๆสามารถเอา adapt ใช้ได้เลยนะพฤติกรรมแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงไทยหลายคนนะคะ มีจุดเด่นที่ต่างจากฝรั่งบางคนผู้หญิงฝรั่งบางคนนั่นก็คือผู้หญิงไทยจะให้เกียรติผู้ชายจะให้เกียรติผัวนะแล้วอยากจะบอกหลายๆคนที่อยากจะเดินทางสายฝอหรือว่าน้องๆใดๆกันยังไงก็แล้วแต่นะ การ respect ผัวเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคุณจะโกรธจะเกลียดคุณจะทะเลาะกันยังไงมึงทะเลาะกันสองคนในบ้านนะคะอยู่ข้างนอกไม่รู้ว่านะคะคนนอกเขาจะคิดยังไงคนนอกคือสายตาคนนอกอย่าทะเลาะกันข้างนอกให้คนเห็นเป็นอันขาดอย่าด่ากันโอเคถ้าบางคนเจอผู้ชายด่าคุณก็เก็บไว้แล้วพอถึงในบ้านมึงก็ใส่เลยมึงจะตีรันฟันแทงยังไงก็ได้ก็เรื่องของมึงมึงอยู่ในบ้านแต่ข้างนอกเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยเพื่อนๆมันสะท้อนนะคะพฤติกรรมมันสะท้อนมารยาทมันสะท้อนหัวนอนปลายตีนต้นกำเนิดนะคะถึงแม้โอเคเราจะอาจจะมาจากประเทศไทยที่ยากจนกว่าประเทศที่3นะคะประเทศ ที่กำลังพัฒนาก็จริงแต่ในการวางตัวเนี่ยถ้าเรารู้จักฉลาดในการวางตัวเพื่อนๆเราได้เปรียบกว่าอีชะนีโอ่งพวกนี้เป็นหลายร้อยเท่านะคะฉันไม่ได้หมายความว่าฝรั่งทุกคนจะไม่ได้จะเหมือนกันหมดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าในกรณีของนางเนี่ยคือนางเป็นหนึ่งในชะนีฝรั่งที่ทำให้ ผู้ชายฝรั่งเอื่อมละอานะคะกับพฤติกรรมโวกเวกโวยวายนะคะแดกเหล้าเมาโคเคนนะคะแล้วก็ดูถูกนะ คนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละเพื่อนๆมานั่งมาลูกมานั่งกับแม่มา มันจะอ้อนเพื่อนๆน้องอะไรลูก นั่นแหละนะ คือ เห็นแบบนี้สะบัดตูดหนีเลยเพื่อนๆนะคะ คือเข้าใจอ่ะเรารู้ว่าบางทีเพื่อนเราเนี่ยอาจจะชอบด้วยความที่นางแบบว่าสนุกอยู่ด้วยเราสนุกนะคะแดกเหล้ากันได้ทั้งคู่อะไรแบบเนี้ย เพราะเพื่อนฉันมันก็สายดื่มเยอะเหมือนกันนะคะยาก็มีเล่นบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าที่นี่ถือเป็นปกติเพื่อนๆแต่การที่นางพูดถึงเรื่องคนไทยในแง่ไม่ดีอันเนี้ยฉันไม่โอเคนะคะแต่ว่าคืนวันนั้นเนี่ยก็คือนางก็ยังไม่จบนะนางก็พูดถึงเรื่อง คนไทยต่อนะคะแต่ว่าเราก็ นะ ก็ไม่อยากจะสร้างปัญหาอะไรใดๆ ก็นั่นแหละแหมว่าคนไทยแต่มึงมาคุยกับกู คือกูก็งงเหมือนกันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆบางทีนะแชมก็คิดดูบางทีนางอาจจะอิจฉานะคะ ผู้หญิงไทยก็ได้ ก็เป็นไปได้เพื่อนๆนะคะโอ้นางอาจจะอิจฉาผู้หญิงไทยก็ได้ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงมีผู้ชายทำไมถึงหาผัวได้ทำไมถึงฝรั่งอังกฤษถึงเอาผู้หญิงไทยเป็นเมียอะไรแบบนี้ ก็เป็นไปได้เพื่อนๆก็เป็นไปได้นางอาจจะคิด แบบนั้นก็ได้ว่าเฮ้ยทำไมพ่อนางถึงเลิกกับ แม่นาง แต่ก็คือพ่อกับแม่นางอ่ะเขาเลิกกันก่อนที่พ่อเขาจะคุยกับผู้หญิงไทยคนนี้แล้วหรือว่าเลิกกันในระหว่างคุยกันอันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ เพื่อนๆขานะคะ บางคนบางท่านเนี่ย พอฉันได้โพสต์ไปนะเขาก็บอกว่าในกรณีเนี้ย บางคนเขาก็มีปัญหากับลูกสามีอะนะคะ พอมาอยู่แล้วก็มีปัญหา เพราะว่าลูกสามีไม่ happy กับ ผู้หญิงไทยแล้วก็นะคะ บางคนผัวดีก็ดีไป แต่บางคนเจอผัวไม่ดีที่พอมาอยู่อังกฤษปุ๊บแล้วคือแม่งเงินกับเมียนี่เหนียวทุกอย่างนะคะ กว่าจะให้สักบาทสักสตางค์เนี่ยนะ บางคนให้เงินทีนิดๆเนี่ยแล้วก็มึงจะต้องใช้ให้ซื้อกับข้าวมาให้ครบอาทิตย์ครบ 2-3 อาทิตย์เลย บางคนแบบนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่า ในกรณีนี้เนี่ยก็อึดอัดเหมือนกันนะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ย ของแชมนะ การเลือกผัวเนี่ย ก็คือดิฉันจะไม่ตอนนี้นะถ้าเป็นแต่ก่อนตอนอยู่เมืองไทยว่าไปอย่างแต่คือเราอยู่อังกฤษเนี่ยอะไรลูกมานี่ พอตอนนี้นะพอเราอยู่อังกฤษเราอยู่ตรงนี้เรารู้ไงแล้วเราก็ถือว่า ถ้าเราจะเลือกผัวถ้าไม่ใช่อยู่กับเชฟทอมนะฉันก็ไม่เอาคนที่มีครอบครัวที่แม่งมีดราม่าแต่ถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ยถ้าเลือกได้จริงๆอ่ะเพื่อนๆเป็นไรลูก โอเค calm down ดูหมาบ้า หยุดหยุดหยุด หยุด หยุดเลย มาหาแม่นี่ มันอะไรหงุดหงิดอะไรมันฮะ น่ะ นั่นแหละเพื่อนๆก็ต้องถ้าเลือกได้จริงๆนะก็ต้องเลือกก็ต้องดูครอบครัวด้วยถ้ารู้สึกว่า ผัวเราไม่โอเค นะคะเอาแบบว่า family มากกว่าเราเอาครอบครัวมันมากกว่าเราหรือว่าไม่แฟร์อะไรแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เหนื่อยนะคะกว่าจะได้อะไรลงเอยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เราทำไม่ได้คือเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนความคิดของคน อื่นให้มารักเราได้เพื่อนๆ เราทำได้อย่างเดียวคือเราทำตัวเราเองให้ถือว่ามีคุณภาพที่ดีที่สุด กูทำดีของกูที่สุดแล้ว มึงจะอะไรก็เรื่องของมึง มึงจะรัก มึงจะไม่รักก็เรื่องของมึง กูหาเงินกูเองได้ กูมีเงินกูเอง กู happy กูภูมิใจ กูใช้เงินกูได้นะคะ ซื้อของ happy ช้อปปิ้งไม่ต้องง้อผัวสบายใจสุดค่ะเพื่อนๆ โอเค ลูกฉันมันวนมันวุ่นแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวฉันพาหมาออกไปเดินก่อนแค่นี้แหละนะคะ เพื่อนๆวันนี้มาเมาให้ฟังนะคะนี่แหละอัปเดตจ้ะรู้จักผู้หญิงไทยน้อยไป กูเงียบไม่ได้หมายความว่ากูโง่นะคะ บางทีอยากจะด่ามันอีดอก การเงียบไม่ได้หมายความว่าเราโง่ ผู้หญิงไทยจำไว้นะคะ การที่เราเงียบไม่ได้หมายความว่าเราโง่ แต่การเงียบเนี่ย คือการที่เรามีสติค่ะ ไปแล้วค่ะ